พระสูญไปเลย ห้ามคนไปบวชต้องการแรงงาน ต้องการทหาร ของเราตอนนี้ยังเหลือ แต่ว่าเหลือไม่มากหรอกนะ อย่าเพ้อฝันว่าศาสนาพุทธในบ้านเรามั่นคงนะ พระจริงๆมีไม่มากหรอก เหลือไม่มากแล้ว เราก็ได้ข่าวอยู่เรื่อยๆใช่ไหมเดี๋ยววิบัติตรงนั้นวิบัติตรงนี้ พวกงมงายว่าโอ้ยองค์นั้นพระอรหันต์องค์นี้พระอรหันต์นึกเอาเองอ่ะ เราเห็นแวบเราก็ไม่เอาแล้วเราหันเหมือนกันนะ เขาอยู่ทางนี้เราหันทางนี้นะ เราก็หันเหมือนกัน นี่พอเราชอบมโน คนองค์นี้พระอรหันต์พระอรหันต์ พอเขาแพ้กิเลส แล้วว่าศาสนาพุทธไม่ดีเลย คนละเรื่องเลย ไอ้พวกเหลวไหลมันก็ลูกชาวบ้านนั่นแหละนะก็คนอย่างพวกเรานั่นแหละ มันก็ แพ้กิเลสอะไรเนี่ยมันก็เรื่องธรรมชาติธรรมดา จะชนะกิเลสไม่ใช่เรื่องง่าย บอกแล้วว่านิพพานอยู่ฟากตาย วันนี้ เทศให้ฟังเท่านี้นะเอ้าลืมตรวจการบ้านว่ะ <laughs> ดูพวก หน้าสลอนจะให้ตรวจเนี้ยนั่งดูรูป เห็นเป็นความว่าง <laughs> เลยจะไปแล้ว เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง ผมปฏิบัติโดยมีสติรู้อิริยาบถสี่ทำมาหลายเดือน ตอนหลังทำงานเหนื่อย เริ่มหลง เมื่อเดือนกว่าๆนี้หลงตลอด ควรปฏิบัติอย่างไรต่อไปครับ
คอยนึกถึงร่างกายไว้ แค่นึกถึงนะอย่าไปเพ่งมัน ของเบอร์หนึ่งเนี่ยสมาธิที่ทำยังมีการเพ่งอยู่ เราไม่เพ่งแค่รู้สึกรู้สึกเนี่ยร่างกายเคลื่อนไหวเงี้ยรู้สึกด้วยใจที่ปกติ ไม่ใช่ทำใจทื่อๆรู้สึกรู้สึกนะอะไรไม่ใช่ไอ้นั้นมันกิ้งก่า เงี้ยนะ รู้สึก ร่างกาย ไม่เคยหนีไปไหนนะ เพราะงั้น ทำอะไรไม่ได้รู้สึกร่างกายไหม เห็นไหมร่างกายนั่งอยู่เห็นไหมร่างกายขยับอะไรเนี้ยค่อยรู้สึกรู้สึกไป สงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างรู้สึกร่างกายไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวจิตก็จะมีแรงจิตมีกำลังนะ มันก็จะแยกขันธ์ออกไปกายส่วนกายจิตส่วนจิตมันก็แยกได้ ไม่ต้องดิ้นรน เราเหนื่อยไม่มีแรงรู้ว่าไม่มีแรง อยากมีแรงรู้ว่าอยากแล้วก็ดูร่างกายไปเรื่อยๆรู้สึกไหมร่างกายหายใจอยู่รู้สึกไหม อย่าคิดถึงความสงบ ร่างกายหายใจออกรู้สึกร่างกายหายใจเข้ารู้สึกนะ เดี๋ยวมันมีแรงเองแหละ ตอนหลวงพ่อภาวนาแต่ก่อนนะบางทีจิตมันล้านะมันเหนื่อย จิตมันเหนื่อยก็ไปทำอานาปานสติ ทำไปพักหนึ่งจิตก็มีแรงขึ้นมา ต่อมาชั้นเชิงดีขึ้น จิตเหนื่อยรู้ว่าเหนื่อยอยากหายเหนื่อยรู้ว่าอยากปุ๊บมีแรงทันทีเลย เนี่ยรู้เข้ามาที่จิตนะ จิตก็มีสมาธิขึ้นอัตโนมัติเลย แค่รู้ทันความยินดียินร้ายของจิตนั่นแหละ จิตจะมีกำลังขึ้นโดยอัตโนมัติ เบอร์ 6ก็เห็นแล้วใช่ไหมตัวเนี้ย เห็นตัวนี้ได้ก็ดีแล้ว สมาธิไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่านไม่ชอบฟุ้งซ่านรู้ว่าไม่ชอบปุ๊บ ตั้งมั่นละ เมื่อไรจิตหมดความยินดียินร้ายจิตก็จะตั้งมั่นขึ้นมา ง่ายๆเลยมีแรง เพราะงั้นจิตไม่มีแรงนะไม่เป็นไรรู้สึกร่างกายไป ถ้าอยากมีแรงรู้ว่าอยาก นะแค่นั้นแหละ เบอร์ 2
เบอร์2
ใช้ได้นะเบอร์ 2ดี
ภาวนาด้วยการฟังหลวงพ่อใน YouTube แล้วอ่านจิตตนเองในชีวิตประจำวัน ตอนนี้เริ่มเห็นร่างกายและจิตเป็นภาระบ้างแล้ว ขอถามว่าการเดินปัญญาในส